ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะ หน้าบ้านแอนแอนนะคือคืนนะทุกคน นี่ ส่วนด้านนู้น ก็กำลัง บรรจุยางกัน นี่นะทุกคน มาลองดูเถ้าแก่ใหม่นะทุกคน ว่าที่เถ้าแก่ แอดมินนะคะลุงป้านะก็ถือว่าหารายได้เสริมนะหารายได้เสริมเนาะ ในส่วนนี้เพราะว่ากรีดยางอยู่แล้วนะปกติก็กรีดอยู่แล้วนะก็เลย ไปเข้าเป็นสมาชิกเนาะสมาชิกของ โควต้าการยางนะคะก็ เอาไปขายเองแล้วก็พอดีนะให้เพื่อนๆได้ไปขายด้วยนะทุกคน ก็ญาติพี่น้องกันนี่แหละนะก็เอาไปขาย นี่ค่ะ ก็ครั้งแรกนะของแอนแอนนะคะ ก็รอลุ้นกันไปนะคะ ก็ขออวยพรนะคะให้เถ้าแก่ใหม่นะคะก็ขอให้กิจการนะคะเจริญรุ่งเรืองเนาะ เดี๋ยวมาด้านนี้ นี่ ด้านนี้ก็กำลังบรรจุอยู่นะทุกคน โอ้ได้หลายอยู่เด้ ได้หลายอยู่เด้
ใครอยู่ได้รอบนี้นะมันได้หลายมีดเลย
แม้นนะละของค่อยก็ได้หลายมีด
ตอนนี้จะพอใครอยู่
<laughs> นะคะ โอ้ยังมีหมดอยู่โธ่ ได้หลายเติบ
แข่งอยู่ได้
ได้อยู่ดอกเบิ่ง4 5
ยังเหลืออีกสองศูนย์คุณได้
6 7โอ้จังหวะซ้ำๆเดียวพุละมาจะได้ฮอด10พุละมา
ยังเหลืออีกสอง
10 พุละ
นะยังไม่ได้ไปเก็บ
ช่องชนได้เนาะโอ้ยกว่าสะ
โอ้ย
นี่นะก็ แม่บ้านหน่อยนะคะก็ไปกรีดยางช่างใหญ่ด้วยนะก็ เหลืออีก2สวนยังไม่ไปเก็บนะทุกคน
คนเก็บไม่อยู่ <laughs> คนเก็บหนีไปเที่ยว
คนเก็บข้ามากับพระนะทุกคนเพราะเดินสายกับพระนะทุกคนยังไม่มาอยู่บอกว่ากำลังเดินทางแต่ยังไม่ฮอดอยู่ นี่ก็มันใช่บ่าย 3บ่าย 4แล้วบอก
เนาะ
บ่ายสามกว่า
เพลงก็ฮอด
เอ้ย มันไม่ได้มาง่ายก็เลยได้เป็นนักอาจารย์นะเล่าแวะพุ้นแวะพิ
อันเรื่องของเรื่องก็มีแต่โบะ
แม่นั่นล่ะเล่าแบบว่าไงก็ไปเรื่อยๆนะคือพออะไรแล้วก็แวะไป
อันผู้ไปนำก็มีได้เว้าได้เว้าเออผูกนั้นนั่นนั่นนั่น
หมอก็ขี้เก่งเจอ ลองดูเถ้าแก่ใหม่นะคะว่าจะไปต่อนะหรือว่ายังไง <laughs> ก็อวยพรให้ เจริญเจริญกันแล้วกันนะคะแล้วก็ลองดู เป็นรายได้เสริมนะคะจากการทำงานเนาะ อยู่กับลุงป้านะคะ นึกว่าล้างมือแล้ว นี่ค่ะ ลุงฐานีก็เอาลงเสร็จเรียบร้อยนะ ได้กี่ถังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ถัง โอ้ ส่วนของนาแตก็มาแล้วนะ ก็ยังเหลือของแฟนแอนอ้อ แล้วก็ของใครอีก ลุงคล้ายนะคะ แล้วก็ของลุงพร มันดับไฟไม่ได้บนรถไถนะเฮ้ย มันต้องเปิดตลอดเวลาบ่ แล้วบ่ เนี่ย ครั้งแรกแม่ย่ามาคุมเอง <laughs> มาเป็นที่ปรึกษา เพราะว่ายายหนิงไปขายหลายรอบแล้ว เออ ว่าซั่น
ธนาคาร
ไปขายหลายรอบ
ธนาคาร ธนาคาร
โอ้ อันนี้คนจ่ายตังค์บ่นี่นะ <laughs> คนจ่ายตังค์อยู่นี่นะทุกคน
เต็มโยนโยนเจอโยนเจอ
<laughs> เฮ้ย ยังอีกสองส่วนเนี่ยก็ชอบเชิญอยู่บ่บัดนี้ล่ะ
ก็ชอบอยู่
<laughs> อ๋อ อ่ะ ของทิดโทน
ฮอดไซแล้วเจ้าของนะ
ทิดโทนยังบ่มา
ไม่เห็นอยู่ ก็มีแต่ไก่กระโดด บ่าย 3 ฮะ บ่าย 3 บอก
ค่อยว่าน่ะ สงสัยหาละเล้งอยู่แถวเตางอยนั่นละ <laughs> แวะมากินน้ำมะพร้าวปั้นว่ะ พ่อพี่เว้า ก็เราแวะซื้อตลอดได้
เก็บไม่ได้ได้หน้าเว้าหน้าเว้าแล้ว ไปยิ่ง GPS นั่นล่ะ มีเก็บไม่ได้
มันมีเต็มโควต้ามื้อนี้ได้มาแม่ <laughs> ไว้ของเจ้าของก็มีแม่นเจ็ดแปดพุ่นบ่
หกถังครึ่ง
เออ ได้หลายอยู่
หกถังครึ่ง
จากเขา แล้วแม่มาซื้อผ้าใบเมื่อเย็นนี้ เก็บมา
ไปสวนเลือดต่อบ่นี่ สวนลุงหรือสวนบ้านพุ้น อ๋อ มันไกล <laughs> อยู่นี่มัน อันนี้ขำก็มันคืนนี่เนาะ
ไปเก็บห้องไม่ไง ถ้ามันอยู่เนี่ย เออ กระเป๋าเก่าเลยค่ะ
ไปเก็บเองเด้อสวนเพิ่นน่ะ ได้ยินบ่แอน ไปเก็บเองเด้อสวนเพิ่น
โอเคนะคะ นี่ก็ยังมาไม่หมดทุกเจ้าเนาะ รอบนี้ได้ยางเต็มที่นะทุกคน ก็ถือว่ามีดได้มีดไม่ได้เนาะ ก็วิ่ง 4 คูณ 100 นะคะ กว่าจะได้กัน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสี่ห้าเจ้าที่จะตามมา ก็รอดูว่าจะได้กี่ตันเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะ 2 ตันกว่าๆ นะ ที่ได้ โอเค เอาเผลอ ฮะ แปน เจ้าแปนมาติ โอ้ ถ้าเต็มลานนี่ก็นู่นแหละนะ ยาง 3-4 ตัน ยาง 3-4 ตันนะ แต่นี้ยังไม่เต็ม เหลือพื้นที่อีกเยอะนะคะ ก็เป็นกลุ่มเล็กๆ เนาะ ถ้ากลุ่ม ฮะ พอเบิ้ลกำลังมาบ่ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน